สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของทรายนะคะทรายวัยรุ่นตื่นรู้นะคะ ก็สวัสดีตอนเช้าจากประเทศแคนาดานะคะ ตอนนี้ทรายมาเลโอเวอร์ที่เมืองแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดานะคะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนก็ได้รู้จักทรายไปแล้ว นิดหน่อยเนาะ <laughs> แล้วก็เกี่ยวกับการล่าความฝันนะคะ ซึ่งคลิปเนี้ยทรายจะมาพูดเกี่ยวกับชื่อช่องของทรายนะคะว่าทำไมทรายถึงตั้งชื่อเป็นช่องทรายวัยรุ่นตื่นรู้นะคะ ตื่นรู้คืออะไร แล้วทำไมต้องตื่นรู้นะคะ คลิปนี้ทรายจะมาอธิบายนะคะ ให้ทุกคนฟังเนาะก็ครั้งหนึ่งในชีวิตของทรายเนาะเราก็เจอมรสุม <laughs> แล้วก็เจอจุดที่เรียกว่าหมดหนทางอะ่ะ ในตอนนั้นนะคะทรายก็รู้สึกว่าเราเหมือนมันไม่มีความสุขอะ่ะ ซึ่งเราก็อยากแบบหาทางออกในชีวิตถูกปะเออเราก็ศึกษาเรื่องทางธรรมนะคะ เรื่อง spiritual เนาะ แล้วก็บวกกับทรายเนี่ย เราคือตัวทรายเองอะเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้น ช่วงหนึ่งทรายก็ปิดทางโลกเนาะ ก็คือว่างงานค่ะ <laughs> ในช่วงนั้นอะทรายก็จะว่างงานแบบหลายเดือนเลย หลายเดือนมาก แล้วช่วงที่ระหว่างว่างงานเนี่ยก็ดูแลคุณปู่ไปด้วยว่าคุณปู่แบบไม่ค่อยสบายเนาะ แล้วระหว่างที่เราว่างเนี่ยก็มาศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง spiritual เนาะ แล้วทรายก็ซื้อหนังสือเนี่ยค่ะมาอ่าน Conversation with God อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ศึกษาพัฒนาตัวเองเนาะตามแบบคลิปฟรีใน YouTube Facebook อะไรเงี้ยค่ะ แล้วทรายก็ได้ไปเจอเกี่ยวกับ how to เนาะการที่แบบคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย เราต้องมีคุณสมบัติอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรยังไงตรงไหนนะคะ แล้วซึ่งมันน่าสนใจมากๆ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากระบบการศึกษาที่แบบเราเรียนมาตามโรงเรียนหรือมหาลัยเงี้ยเนาะ เพราะว่าตามโรงเรียนหรือมหาลัยเนี่ยเขาก็จะสอน how to แบบ skill ต่างๆ ภายนอกเนาะแต่ว่าทาง spiritual เนี่ยเขาก็จะสอนเกี่ยวกับถ้าเราจะสำเร็จแบบจริง ๆ แบบยั่งยืนด้วยอะ่ะเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายในเนาะทรายก็รู้สึกเหมือนแบบตื่นเต้นกับสิ่งนี้แล้วก็follow แบบในสิ่งที่เขาแนะนำเนี่ยค่ะ แต่ก่อนเนี่ยทรายเป็นคนหนึ่งที่ชอบคิดลบเนาะไม่ใช่ว่าชอบคิดลบหมายถึงว่า ส่วนใหญ่เราจะคิดลบ <laughs> คือคิดบวกบ้างแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่ความคิดลบจะเยอะกว่า แล้วทรายก็เลยต้องมาแบบมา clearing ความคิดตัวเองมา clearing เกี่ยวกับ mindset ตัวเองหลาย ๆ อย่างเลยเนาะมันก็คล้าย ๆ กับกฎกฎหนึ่งเนาะที่เขาพูดถึงหมายถึงว่าหลาย ๆ คลิปที่ทรายแบบศึกษามาพูดถึงกฎแรงดึงดูดเนาะซึ่งกฎแรงดึงดูดเนี่ยทรายเนี่ยก็ได้ยินมาตั้งนานแล้วแหละ ได้ยินมาตั้งแต่สมัยเรียนวิทยาศาสตร์ตอนมต้นมปลายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทรายก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเพราะตอนเด็กๆเนาะเรารู้สึกว่ามันก็แค่หนึ่งหนึ่งในหัวข้อในบทเรียนมันไม่ได้มีอะไรที่แบบ น่าสนใจอะไรสำหรับทรายณตอนนั้นนะคะ แต่พอวันหนึ่งที่แบบ เราเจอจุดทุกข์ไงจุดที่แบบ เออ เราไม่รู้จะไปทางไหนต่ออะไรเงี้ยแล้วเรามาได้ยินกฎเนี้ยถ้าให้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ มันเป็นหนึ่งในกฎของจักรวาลเนาะที่เราอยู่อะค่ะ ถ้าเราคิดสิ่งไหนบ่อยๆ เราพูดสิ่งไหนบ่อยๆ เราก็จะได้สิ่งนั้นดึงดูดสิ่งนั้นนะคะเข้ามาในชีวิต ถ้าตามหลักศาสนาเขาเรียกว่าหลักของกฎแห่งกรรมเนาะเราทำอะไรออกไป เราคิดอะไรออกไป เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมานะคะ ก็ง่ายๆแค่นี้ ซึ่งทรายก็ไม่ได้คิดว่าอ๋อมันแบบ มันมีอิทธิพลกับชีวิตเราขนาดนี้เลยเหรออะไรอะเพราะว่าตอนเด็กไม่ได้ใส่ใจไง ไม่รู้ไงแต่แบบพอ โตขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเริ่มมาสนใจเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเนี่ยกฎเนี่ยเป็นหนึ่งในกฎที่แบบทุกคน ต้องรู้แล้วก็ต้องตระหนักถึงให้มากๆนะคะ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าณตอนเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่แบบเราเคยคิด ในอดีต หรือเป็นขยะความคิดในอดีตที่แบบเราเผลอคิดขึ้นมาโดยที่แบบเราไม่รู้ตัวเราไม่มีสติกับมันอะไรเงี้ย พอทรายตัดสินใจว่าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหม ทรายก็ เหมือนเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบ คือเราต้องจริงจังกับชีวิตตัวเองอะหมายถึงว่าถ้าเรามัวแต่แบบเล่นๆกับชีวิตอะ <laughs> ชีวิตก็จะเล่นๆกับทรายกลับไง ทรายก็เลยแบบโอเค ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจังนะคะ ก็คือ เริ่มคิดบวกมากขึ้น เริ่ม พูดแต่สิ่งดีๆค่ะ แล้วก็ เวลาเจอ challenge ข้างนอก เจอความท้าทายข้างนอกไงค่ะ ก็พยายามแบบไม่ไปโทษคนอื่นอะพยายามกลับมา เหมือนกลับมามองตัวเองว่า เออ ฉันทำอะไรผิดไป คือเราพลาดอะไรตรงไหนหรือเปล่า มันเลยทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ย เราแบบ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย ต้นตอก็คือมาจากเราค่ะ ไม่ใช่คนอื่นนะคะ การที่ทรายมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย จากภายในถูกปะมันก็เหมือนการมาฝึกจิตตัวเองแหละค่ะ มาฝึกจิตตัวเองให้แบบ เป็นคนจิตดีอะพยายามหลีกเลี่ยง สิ่งที่ลบๆออก อย่างเช่น ข่าวในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยค่ะ เพลงที่มันมีความหมายลบๆอะไรเงี้ย ก็จะพยายามไม่ฟัง เพราะว่าช่วงหนึ่งอะทราย ค่อนข้างที่จะแบบ down มากๆถูกปะ แล้ว ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบ ทรายไม่ฟังเพลงที่แบบมันมีเนื้อเพลงอะ เออ ไม่ฟังเพลงที่มันมีเนื้อเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบที่มีเนื้อหาดีหรือเนื้อหาแบบลบอะไรเงี้ยทรายจะไม่ฟังเลย ทรายจะก็คือช่วงนั้นอะทรายบำบัดตัวเองโดยการฟังเสียงดนตรีอะค่ะ ฟังเสียงดนตรี อย่างเดียว ไม่ว่าจะดนตรีคลาสสิกหรือคลื่นเสียงเนาะคลื่นเสียง 432 เฮิรตซ์หรือคลื่นเสียงอัลฟาเงี้ยค่ะ มันทำให้แบบ มันช่วยได้นะ มันทำให้แบบ เรา มันทำให้แบบทรายผ่อนคลายอะเออ พอเราผ่อนคลายใช่ไหม ความเครียดที่แบบเราเคยมีมากๆอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆแบบ ลดลงลดลงอะไรเงี้ย พยายามทำให้ตัวเองอยู่ในคลื่นที่มันแบบดีๆพาตัวเองไปอยู่ใน vibe ที่มันแบบดีๆอะไรเงี้ย ช่วงแรกๆที่ฝึกจิตก็ยอมรับว่า ยากยากอยู่นะเพราะว่า20กว่าปีอะเราตั้งแต่เราเกิดเป็นคนคิดลบระดับหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วจู่ๆจะให้มาเปลี่ยนแบบวันสองวันหรืออาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเลยเปลี่ยนแปลงเลยคือมันยากมากๆทรายก็ใช้เวลาเป็นแบบ 2-3 ปีอะกว่าจะแบบพยายามให้ตัวเองแบบคิดบวกเยอะๆ คิดลบให้น้อยที่สุดเนี่ย ระหว่างการฝึกจิตของทรายเนี่ย มันก็ทำให้ทรายแบบเหมือนมีสภาวะของการตื่นรู้เนาะ ซึ่งสภาวะของการตื่นรู้เนี่ยมันไม่ใช่แบบพลังวิเศษอะไรนะคะมันก็คือหนึ่งในธรรมชาติของ จิตวิญญาณของเราอยู่แล้วที่แบบมันต้องเป็นแบบเนี้ยเข้าใจปะแต่ว่าตั้งแต่เราเกิดจนโตเงี้ยค่ะเราอาจจะแบบแวดล้อมไปด้วยแบบสังคมเนาะก็เริ่มต้นตั้งแต่สังคมครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะไปสู่สังคมแบบภายนอกเนาะไม่ว่าจะโรงเรียนหรือเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะถูกบ่มเพาะหรือสั่งสอนในความเชื่อหลายๆอย่างเนาะที่แบบขัดในทาง spiritual แบบที่มันควรจะเป็นอะมันก็นำพาให้ทรายเนี่ยเริ่มแบบสนใจในเรื่องของการแบบนั่งสมาธิเนาะลงเรียนคอร์สเกี่ยวกับ นั่งสมาธิจูนจิตอะไรเงี้ยค่ะพอทรายได้นั่งสมาธิใช่ไหมมันทำให้ทรายมันได้คำตอบหลายๆอย่างของชีวิตเนาะว่าแบบชีวิตตอนนั้นของทรายมันติดขัดมากๆเนาะแล้วแบบมันไม่ประสบความสำเร็จสักทีทำอะไรก็เจอแต่ challenge อะไรเงี้ยค่ะเป็นเพราะว่าตัวทรายเองอะเรามี trauma หลายๆอย่างเนาะที่แบบมันยังไม่ปลดล็อกอะค่ะไม่ไปปล่อยวางกับตรงนั้นอาจารย์ที่ทรายเรียนด้วยเนี่ยเขาก็แบบพูดทั้งในคอร์สแล้วก็ในไลฟ์สดของเขาอะค่ะเขาก็บอกว่าการที่แบบเราจะประสบความสำเร็จอย่าง happy อะไรเงี้ยค่ะเราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวก่อน สำเร็จในบ้านก่อนถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวเนี่ย เราก็พอเราออกไปนอกบ้านใช่ไหมเราไปทำงานเรียนหนังสือหรือเราไปทำธุรกิจข้างนอกเนี่ยค่ะเราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นโดยแบบ ธรรมชาติของมันอะโดยธรรมชาติของตัวเราเองที่แบบ เราเป็นอะ ก็จะเจอแต่แบบกัลยาณมิตรที่แบบดีๆข้างนอกมันก็เลยทำให้ทรายแบบ หรือจะเป็นไปได้ที่แบบเราไปทำงานข้างนอกเนี่ยค่ะเรามีความสัมพันธ์ที่แย่กับคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเรายังไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่ที่แบบดีขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยทรายก็เลยโอเค เชื่อค่ะแล้วก็ตัดสินใจนะคะกลับมา โฟกัสความสัมพันธ์ในครอบครัวซึ่งทรายขอเล่าก่อนว่า ตอนช่วงที่ทรายฝึกจิตนะคะช่วงที่ทรายแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่ ก็ยอมรับว่า ยาก แต่ทรายก็ไม่อยากบอกว่ามันยากจนแบบเราทำไม่ได้นะคะปีแรกๆที่แบบทรายตั้งใจเปลี่ยนแปลงตัวเองที่แบบเราฝึกจิตแบบจริงจังอะไรเงี้ยเป็นช่วงที่ ค่อนข้างที่จะแบบ challenge มากๆเพราะว่าไม่มีใครเข้าใจเราหรอกมีแค่ตัวเราเองอะเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ คนอื่นเขาอาจจะมองว่าเหมือนกำลังทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเวลาเจอคำพูดอะไรจากแบบคนอื่นอะไรเงี้ยพยายามใจเย็นแล้วก็ไม่ไปต่อต้านอะทรายรู้อยู่แก่ใจว่าเออเรากำลังทำอะไรอยู่ แบบไม่ต้องพูดให้เขาไม่ต้องไปอธิบายให้คนอื่นฟังอะเออช่วงที่หลังจากทรายเรียนจบเนี่ยแน่นอนว่าครอบครัวเขาก็จะค่อนข้างคาดหวังเนาะเพราะว่าเราทรายเป็นคนเดียวที่แบบเรียนจบสูงที่สุดในบรรดาพี่น้องเนาะจบปริญญาตรีนะคะแล้วก็เราก็มีความฝันว่าเราอยากไปเมืองนอกอยากทำงานเมืองนอกเนี่ยค่ะก็คืออยากไปเมืองนอกอย่างเดียว <laughs> ด้วยความที่ตอนนั้นมันโควิดไงแล้วแบบมันก็ไปยากอะแล้วก็เราก็ทำทุกวิถีทางแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้สักทีแล้วแบบชีวิตครอบครัวทรายนะตอนนั้นก็คือเหมือนแย่ลงเรื่อยๆแย่ลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วพ่อแม่ก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังเนาะตัวทรายเองค่อนข้างสูงนะคะ แต่ทรายก็ไม่ได้อะไรนะเราเข้าใจเขาแล้วก็บอกกับพ่อแม่ว่ารอหน่อยนะอะไรเงี้ยแบบเดี๋ยววันหนึ่งชีวิตเราก็จะดีขึ้นเองอะไรเงี้ย <laughs> พยายามคิดบวกพยายามแบบฝึกจิตตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก่อนเนี่ยทรายไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่นะคะ ไม่ได้แบบดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะหัวดื้อแล้วก็ไม่ค่อยฟังผู้ใหญ่อะค่ะ คือค่อนข้างที่จะออกนอกกรอบเลยแหละ แล้วก็เราก็ไม่เข้าใจพ่อแม่ พ่อแม่ก็ไม่ได้เข้าใจเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบชอบมีปากเสียงกับพ่อแม่อะไรเงี้ย ซึ่งทรายรู้สึกว่าตอนนั้นทรายเป็นเด็กไม่น่ารักเลย เออ พอเราแบบนั่งสมาธิจุนจิตตัวเองแบบย้อนย้อนวัยเด็กอะค่ะ มันก็ทำให้ทรายแบบเหมือนเห็นจุดเชื่อมโยงเนาะของ trauma แต่ละอันแต่ละอันเนี้ยค่ะ ว่าแบบมันเกิดขึ้นอะไรยังไงเงี้ยค่ะ ตอนที่ทรายจำได้เนี่ย อนุบาลเล็กๆอะค่ะทรายก็จริงๆทรายก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่นะหมายถึงว่าเราก็แบบพ่อแม่ก็รักเราแบบดูแลเราอย่างดีรักเรามากๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็พ่อแม่ก็ให้ความรักความอบอุ่นให้กับทรายแบบปกติทั่วไปเหมือนที่พ่อแม่เขาให้กับลูกๆตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ จนกระทั่งทรายได้ไปเรียนหนังสือเนี่ยแหละด้วยความที่ทรายเนี่ยเป็นเด็กชาติพันธุ์ใช่ไหมคะก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ม้งเนาะทรายเกิดมาในครอบครัววัฒนธรรมคนม้งเนี่ยค่ะ แล้วช่วงในวัยเรียนหนังสือเนาะพ่อแม่ก็ส่งทรายเนาะไปเรียนในโรงเรียน โรงเรียนที่แบบนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นคนไทยหรือคนเมืองนะคะ กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยก็มีแต่ว่าน้อยกว่า เราก็จะโดนแบบเพื่อนเนาะไม่ใช่ทุกคนนะคะ แต่ก็จะมีแบบบางคนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ค่อนข้างที่จะเหยียดเนาะเหยียดชาติพันธุ์อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นอะเราเด็กไง ไม่เข้าใจคืออะไร <laughs> จนกระทั่งเราเจอแบบตลอดจนกระทั่งเรียนป.1 ป.2 ป.3 เนี่ยค่ะ เริ่มโตขึ้นมานิดนึงทรายก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อโอเค มันคือสิ่งที่แบบเขากำลังเหยียดเรานะเขากำลังแบบดูถูกเราอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งเพื่อนคนอื่นๆที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ที่แบบเข้าไปเรียนโรงเรียนนั้น เขาก็โดนเหยียดกัน แต่ว่าทรายก็ไม่รู้ว่าเขาโดนแบบหนักไหมอะไรเงี้ยค่ะสำหรับทรายก็คือ มันก็ไม่ได้หนักมาก แต่มันก็เป็นแบบ อะไรที่ไม่ดีอะที่มันเกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ยค่ะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์แล้วแบบเขาเหยียด เพราะว่าบางคนเขาแบบเป็นเด็กที่กิจกรรมดีเนาะแล้วก็เรียนเก่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้แบบรับการยกย่องมากกว่านะคะ เหมือนเราเนี่ยก็อยู่ในวงจรเนี่ยค่ะ จนกระทั่งจบป .6 เนาะแล้วกว่าจะจบป .6 เนี่ยมันก็ trauma มันก็ก่อขึ้นแล้วไง มันทำให้ทรายแบบไม่ชอบอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับความเป็นม้ง อย่างเช่น วัฒนธรรมบางอย่าง หรือพฤติกรรมบางอย่าง ชุด ที่แบบเป็นเอกลักษณ์ แต่ยกเว้นอาหารการกินกับภาษานะคะ เพราะว่าทรายอยู่กับพ่อแม่ที่บ้านเนี่ยทรายก็พูดภาษาม้งทุกวันนะคะ แล้วก็อาหารการกินก็เราก็กินอาหารโต๊ะเดียวกันกับพ่อแม่เนาะแล้วก็ต้องกินอาหารม้งนะคะ ซึ่งอร่อยมากนะคะ คือตอนที่ทรายอยู่บ้านเนี่ยทรายก็ปฏิบัติตัวทุกอย่างปกติกับคนในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอ วันที่เราก้าวจากบ้านแล้วเราไปเจอสังคมที่แบบที่ไม่ใช่กลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ทรายก็เหมือน เราก็ลืมรากเหง้าตัวเองไปเลยหมายถึงว่าทรายก็ไม่ได้แบบโชว์ความเป็นม้งหรือแบบ ป่าวประกาศหรือพูดให้ใครฟังว่าฉันเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ม้งนะเหมือนด้วยความที่เหมือนมันมีปมตอนเด็กเนาะที่แบบการที่เราถูกเหยียดอะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้ทรายรู้สึกว่าเรากลัวเราแบบเข้าสังคมไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าวัฒนธรรมเรามันไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยด้วย trauma นี้ด้วยแหละแล้วมันก็เลยทำให้ทรายแบบเหมือนเป็นเด็กมีปัญหาด้วยกับคนในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างอะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ทรายก็ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจากตัวทรายทั้งนั้นเลย คือ ไม่โทษสิ่งอื่นภายนอก ไม่โทษครอบครัว ไม่โทษสังคม ไม่โทษอะไร แต่ทรายก็รู้สึกว่า ทรายก็โชคดีมากๆที่แบบเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะคะ ในวัยเด็กเนาะเพราะว่ามันทำให้ทรายคิดเลยว่า แล้วฉันจะต้องทำยังไง เพื่อจะให้ฉันเนี่ย ตัวทรายเองเนี่ย เหนือกว่าคนเหล่านั้นแล้วเขาจะได้ไม่ต้องแบบมาเหยียดเรามาดูถูกเราอีกอะไรเงี้ย แล้วความตลกก็คือ <laughs> ช่วงที่ทรายอยู่ป.6 ขึ้นม.1 อะไรนะคะช่วงนั้นอะเป็นช่วงที่ เพลง Baby เนาะของ Justin Bieber เนี่ย มันดังมาก คือมันเพราะมาก คือทรายแบบเอาจริงทรายไม่เคยฟังเพลงสากลมาก่อนจนกระทั่งได้ฟังเพลงได้ยินเพลง Baby จากของ Justin Bieber นี่แหละ แล้วคือทรายคลั่งไคล้ Justin Bieber มากช่วงนั้น แต่มันเป็นเพลงสากลไง แล้วก็ Justin Bieber พูดแต่ภาษาอังกฤษใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าเพลงเขาร้องยังไง แล้วก็มันแปลว่าอะไร Justin Bieber เนี่ยเขาพูดแต่ภาษาอังกฤษเราฟังไม่ออกถูกปะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่แบบอยากเข้าใจภาษาอังกฤษ แล้วทรายก็ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษ แล้วทรายก็เชื่อว่าภาษาอังกฤษนี่แหละจะมาเปลี่ยนชีวิตทราย แล้วก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้น โอเค กลับมาที่ปมเกี่ยวกับการเหยียดชาติพันธุ์เนาะ พอหลังจากที่ทรายแบบแก้ปมเกี่ยวกับการที่แบบเราถูกเหยียดเนาะ พอทรายแก้ตรงนั้นออกเสร็จเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยทรายเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเรียนประวัติศาสตร์ รู้สึกว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอดีต เราอยู่ปัจจุบันเราก็ ดำเนินชีวิตต่อให้มันแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย คือตอนนั้นทรายคิดแค่นี้ ทรายไม่ได้อินอะไรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ แต่พอหลังจากแบบแก้ปมตรงนั้นแล้วเราเปลี่ยนเป็นคนใหม่อะ แล้วทรายมาฟังแบบเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวประวัติศาสตร์เกี่ยวกับบรรพบุรุษของตัวเองจากแบบคนในครอบครัวหรือแบบคุณย่าเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะ ทรายแบบโอ้โหโคตร appreciate เขาคือทรายน้ำตาไหลทรายแบบรู้สึกว่าแบบ โคตรโชคดีเลยที่แบบเรามีบรรพบุรุษที่แบบสุดยอดไปเลย ก็เลยรู้สึกว่าทำไมที่ผ่านมาเราแบบไม่เคยเห็นคุณค่าแบบสิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ย แล้วยิ่งมาทำให้ทรายแบบ อยากเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงอะให้คนเขารับรู้ว่าเฮ้ยแบบเราก็ไม่ธรรมดานะเราก็เป็นคนที่แบบมี skill มีความรู้มีความสามารถแบบพัฒนาตัวเองไปสู่พัฒนาบ้านเมืองได้นะอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่ทรายแบบเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้ทรายแบบเริ่มมีความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่ค่อยดีกับคนในครอบครัวเนาะแล้วเหมือนทรายอยู่ห่างเหินจากพ่อแม่ด้วยแหละแล้วมันทำให้แบบเราลืมครอบครัวไปเลยอะคือเหมือนเราก็ปล่อยพ่อแม่ไปอะไรเงี้ยทรายอะโทรหาพ่อแม่ก็ต่อเมื่อเงินทรายหมด เงินหมดค่อยโทรหา <laughs> ไม่โทรไปหาแบบว่าเป็นไงบ้างสวัสดีก็ไม่โทรไปหาแบบพ่อแม่ลูกที่แบบเขาต้องคุยกันแชร์กันอะไรเงี้ยค่ะคือทรายแทบไม่อยากแชร์อะไรเกี่ยวกับชีวิตของทรายให้กับพ่อแม่ฟังเลยคือพูดง่ายว่าตอนนั้นอะทรายแบบหลงในความสุขชีวิตวัยรุ่นตัวเองเกินไปจนแบบเราลืมใส่ใจคนในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วทรายก็มีความคิดหนึ่งว่าโอเคแบบพ่อแม่เราเก่งแหละพ่อแม่เราแบบหาเงินเก่งเขาแบบเขาคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกก็เลยไม่ได้ใส่ใจ <laughs> มึงอยู่คนละโลกอะ เวลาคุยกันทีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็บางทีก็แบบ มีปากเสียงกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งทรายรู้สึกว่าคือทรายมองย้อนกลับไปอะไม่โอเคเลยแต่ตอนนั้นอะคือแบบมันเกิดขึ้นจนเป็นเรื่องปกติที่ทรายรู้สึกว่าการที่พวกเราคุยกันแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะกับลูกพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆอะมันไม่ปกตินะมันเป็นสิ่งที่แบบเราควรกลับมาคุยกันแล้วก็แก้ไขดีกว่า จนกระทั่งมันมีจุดที่ทรายแบบคิดได้ไงก็คือระหว่างทางอ่ะเราเจอใครก็ตามอ่ะแล้วแบบเขาเดินออกจากชีวิตเราอ่ะแต่คนที่ไม่เคยเดินออกจากชีวิตหรือคนที่ไม่เคยทิ้งเราเลยอ่ะก็คือพ่อแม่นั่นแหละไม่ว่าเราจะแบบเป็นเด็กดื้อแค่ไหนเกเรแค่ไหนหรือแบบ ไม่เคยใส่ใจเขาเลยไม่เคยใส่ใจพ่อแม่เลยอะไรเงี้ยคือเขาก็อยู่ข้างๆเราเสมออ่ะก็เลยรู้สึกว่าหรือฉันควรจะกลับมาคือมันสมควรด้วยซ้ำสมควรจะกลับมา take care เขาเยอะๆก็เป็นสิ่งเดียวกันกับที่ทรายเรียนนั่งสมาธิแล้วอาจารย์คนนั้นพูดออกมาว่าแบบการที่เราจะ happy ภายนอกอ่ะเราต้อง happy จากในบ้านก่อน เราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในบ้านก่อน ซึ่งมันถูกต้องค่ะมันเป็นแบบนั้นแหละก็คือทรายก็กลับมาใส่ใจเขามากขึ้น แต่ก่อนที่แบบเราโทรหาเขาเฉพาะตอนที่แบบเราเงินหมดใช่ไหมจนกระทั่งตอนเนี้ยทรายก็แบบ โทรหาคุณพ่อคุณแม่บ่อยมากขึ้น แล้วก็คุยกับเขามากขึ้น แล้วก็กลับมาแบบมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมากขึ้น ไม่ห่างเหินกัน คือต่อให้อยู่คนละประเทศเนี้ยค่ะ แต่เราก็ยังแบบมี ความรักความอบอุ่นให้กันอยู่ตลอด เหมือนใกล้ชิดกันตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็จากที่แบบแต่ก่อนอะทรายเป็นคนที่ไม่กอดพ่อแม่เลย เราไม่กล้าเนาะเราเป็นคนขี้อายในการแสดงความรักเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบกล้ากอดมากขึ้น แล้วก็เริ่มไม่อายในการแบบแสดงความรักให้กับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยหลังจากที่ทรายแบบพัฒนาตัวเองจากข้างในอะค่ะหมายถึงว่าเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset ข้างในแล้ว บวกกับการที่เราไปเปลี่ยนไปแก้ไขความสัมพันธ์จากแย่ๆกับคนในครอบครัวให้มันดีขึ้นเงี้ยค่ะทรายก็สังเกตว่าชีวิตมัน ค่อยๆดีขึ้น คือมันเห็นได้เลยว่าแบบมันดีขึ้นจริงๆอ่ะแบบทรายเริ่มเห็นโอกาสมากขึ้น เริ่มเห็นแบบรู้สึกได้เลยว่าตัวเองแบบเริ่มมีสิ่งดีๆเข้าหามากขึ้น เริ่ม attract ผู้คนเนาะคนดีๆเข้าหาอะไรเงี้ยค่ะ หรือการงานที่ดีเนาะแล้วก็การเงินก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันก็เริ่มทำให้ทรายแบบเห็นสมการของการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง พอทรายเริ่มไปทำความเข้าใจกับ trauma หลาย ๆ อย่างที่แบบเรามีในวัยเด็กอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราไปแก้ปมตรงนั้นออกเนาะมันทำให้แบบเราปลดล็อกหลาย ๆ อย่าง ชีวิตมันก็เริ่ม ราบรื่นมากขึ้น แล้วก็ไม่ติดค้างอะไรแล้วเข้าใจไหมหมายถึงว่าทรายได้ไปแบบคุยกับตัวเองในอดีต ให้อภัยกับคนเหล่านั้นในอดีต รวมถึงไปคุยกับ inner child ตัวเองอะไรเงี้ย ยกโทษกับตัวเองในอดีตเคยแบบ blame ตัวเองมาอะไรยังไงอะค่ะ คือสิ่งเหล่านี้คือมันบล็อกเราอยู่ไง มันทำให้แบบชีวิตเราไม่ไปไหนสักที ค่ะ ก็ถ้าชีวิตใครตอนเนี้ยแบบกำลังติดขัดอะไรอยู่แล้วแบบไปไหนไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองคุยกับตัวเองดูหรือลองแบบมองย้อนกลับไปในวัยเด็กอะค่ะ ว่าแบบเราติดอะไรอยู่หรือเปล่า เรามี trauma อะไรที่แบบเรายังไม่ได้ปลดล็อกหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันทำให้แบบเรายังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนสักทีอะไรอย่างเงี้ย ก็ หรือถ้าใครแบบสนใจนะคะ ที่แบบว่าอยากลองมาเรียนแบบนั่งสมาธิจูนจิต แล้วก็พาตัวเองไปคุยกับ inner child ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็หลังไมค์ทรายค่ะ เราทรายจะบอกว่า ครูอาจารย์คนไหนเนาะที่แบบทรายเรียนด้วยแล้วรู้สึกว่ามัน work มากๆ มันช่วยมากๆนะคะ เขาก็จะมีtrick เทคนิคต่างๆเนาะทำให้แบบชีวิตมันผ่านไปได้นะคะ ซึ่งทรายอยากจะบอกว่าการที่เราพัฒนาตัวเองเนี่ยค่ะ จากภายในสู่ภายนอกนะคะ มันใช้เวลาเนาะคือ เราอย่าไปเร่งตัวเอง เราต้องให้เวลาตัวเอง โอเค ช่วงแรก ๆ มันอาจจะแบบจะยากนิดหน่อยแต่ทรายก็ไม่ได้อยากจะบอกว่ามันยากขนาดนั้นนะคะ คือมันก็ต้องมีบ้างแหละแบบว่า อุปสรรคอะบางทีเราทำอะไรอยู่แล้วแบบคนในครอบครัวเขาไม่เข้าใจหรือสังคมหรือคนรอบข้างเขาไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือปล่อยให้เขาไม่เข้าใจค่ะแต่ที่แน่คือตัวเราเองเรารู้เรามี intention ที่แบบชัดเจนว่าเราจะเปลี่ยนแปลงเราจะพัฒนาตัวเองเพื่อเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตช่วงที่แบบทรายฝึกจิตแรกๆเนี่ย แน่นอนช่วงปีแรกเป็นช่วงที่แบบสำหรับทรายนะเป็นช่วงที่แบบ ทรมานนิดหนึ่งก็คือเพราะว่าไม่มีใครเข้าใจว่าแบบเรากำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อทุกคนไม่ใช่เพื่อแค่ตัวเราเองแต่เพื่อครอบครัวเราอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ไม่เข้าใจหรือเพื่อนฝูงเขาก็ไม่เข้าใจเงี้ยแล้วเป็นช่วงที่แบบ อยู่จะโดดเดี่ยวมากเพราะช่วงที่เราพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นช่วงที่เราแบบเราเปลี่ยน vibration ตัวเองอะเราเปลี่ยนพลังงานตัวเองอะดังนั้นพระเจ้าหรือ universe นะคะเขาเห็นถึง intention ของเราเขาจะ พยายามตัดคนที่ไม่ใช่ออกหมายถึงว่าออกไปก่อนเหมือนตอนที่ทรายฝึกจิตช่วงแรกๆค่ะทรายอยู่บ้านคนเดียวใช่ปะแล้ว ดูแลคุณปู่ ซึ่งเป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาไปขายน้ำเต้าหู้นะคะที่ขอนแก่นเนาะก็คืออยู่คนละที่เลย เฟดไปอยู่คนละที่เลยทรายก็อยู่บ้านคนเดียว แต่ เราก็จะโดนคนข้างนอกเนาะทำไมเราถึง ไม่ไปหางานทำทำไมเราต้องมาอยู่อะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ ในระหว่างที่ทรายอยู่บ้านเนี่ยคือเอาง่ายๆว่าเป็นช่วงที่ทรายแบบศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง spiritual แบบหนักมากไม่ว่าจะนั่งสมาธิอ่านหนังสือนะคะหรือทำการแบบ grounding เนาะ แล้วก็ฝึกให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ appreciate สิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนะคะแล้วใครจะไปรู้หรอว่าการที่ทรายพัฒนาตัวเองในวันนั้นน่ะการที่ทรายศึกษา เกี่ยวกับโลกภายในตัวเองมันจะทำให้แบบเรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะตอนเนี้ยคือทรายต้องผ่านจุดท้าทายตรงนั้นอะมาแบบ เข้าใจไหมแต่ว่าทรายก็ไม่ได้แบบ เสียใจหรือไม่ได้แบบอะไรคือทรายเข้าใจว่าแน่นอนมันต้องเจอแล้วเวลาเรากำลังฝึกจิตแล้วแบบคนอื่นมองว่าแบบเรากำลังทำอะไรอยู่มันเสียเวลาของชีวิตอะไรเงี้ย ปล่อยเขาไปให้อภัยเขานะคะคือเขาแค่แบบตักเตือนเราด้วยความเป็นห่วงอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอวันหนึ่งที่เราแบบ มีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็คือทุกคนแบบเข้าใจแล้วว่าที่ผ่านมาแบบ อุตส่าห์ <laughs> ตั้งใจทำหรือต่อสู้กับอะไรบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยทุกคนก็คือเข้าใจซึ่งหลังจากนี้คือชีวิตมันก็คือง่ายขึ้นละ เราอยากทำอะไรทุกคนก็ไม่ต่อต้านละโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ยาวมากๆอยู่แล้วนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่แบบฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะแล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลตลอดทั้งคลิปเนี่ยก็คือเป็นเหมือนที่มาเนาะที่ว่าทำไมทรายถึงตั้งชื่อช่องตัวเองว่าทรายวัยรุ่นตื่นรู้นะคะอย่างที่บอกเนาะพอทรายไปเจอความทุกข์พอเรามีความทุกข์เราก็อยากพ้นทุกข์ถูกปะเราก็เบนไปทางธรรม ไปศึกษา spiritual เนาะแล้วทำให้เกิดการฝึกจิตแล้วการฝึกจิตนี่แหละมันทำให้ทรายแบบว่าได้กลับมาสู่ภายในนะคะกลับมาแบบเรียนรู้ตัวเองเนี้ยค่ะมันทำให้ทรายแบบ ได้ฟังเสียงหัวใจตัวเองชัดเจนมากขึ้น รับรู้ถึง intuition ของตัวเองชัดเจนมากขึ้น มันก็ทำให้ตัวทรายเองเนี่ยเกิดสภาวะการตื่นรู้นะคะ แน่นอนว่าชีวิตมันก็ไม่ได้จบแค่นี้เนาะ ชีวิตมันก็มีต่อไปเลเวลของมันนะคะ Once ที่เราได้เรียนรู้สิ่งเก่าๆแล้วเนี่ย สิ่งใหม่ๆก็จะตามมา ซึ่ง มันก็จะดีขึ้นหมายถึงว่าการใช้ชีวิตมันก็จะดีมากขึ้น เพราะว่าเราได้เปลี่ยน mindset ตัวเอง เราได้มองโลกใบนี้เปลี่ยนไปนะคะ คือไม่ไปโทษกล่าวหาคนอื่น <laughs> ไม่ไปแบบ blame ข้างนอกนะคะ ก็คือกลับมาเวลาเจออะไรก็ตามภายนอกที่มันแบบไม่โอเคเงี้ยค่ะ ก็กลับมาภายในนะคะ กลับมาคุยกับตัวเองนะคะ กลับมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำให้มันเกิดขึ้นนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ emotional นิดหนึ่งเนาะ แต่ว่าทรายเชื่อว่า ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ให้กำลังใจให้กับคนทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามต่อนะคะ ว่าคลิปหน้าทรายจะมาพูดเกี่ยวกับอะไรนะคะ หรือถ้าใครแบบสนใจ หัวข้ออะไรเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับการตื่นรู้หรือเรื่อง spiritual อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องจิตวิญญาณอะไรเงี้ย ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็ไว้ทรายจะมาเล่าแล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
Rising up from the horizon slope. Here comes the sun, breaking through the clouds, painting the sky with colors profound, filling our hearts with a sense of pride as the world wakes up with the sunrise.